สวัสดีครับ สวัสดี FC ของพีรพลทุกท่านด้วยกันนะครับวันนี้ก็มาเจอกับติมพีรพลกันเหมือนเดิมนะครับนะกับ ช่องทางนี้นะครับแต่วันนี้ก็มีโปรแกรมมานะครับหยิบยกให้1คู่ด้วยกันนะครับเป็นคู่ทางด้านของเนี่ยไวกิ้ง FK เนี่ยทีมอันดับที่ 1 ของตารางเจอกับทางด้านของเนี่ย โบโดกลิมนะครับแน่นอนว่าโบโดกลิมฤดูกาลนี้นะครับแข่งน้อยกว่าไวกิ้ง FK อยู่ 3 เกมด้วยกันนะครับทำให้ไวกิ้ง FK ตอนนี้อยู่อันดับที่ 1 ของตารางนะครับด้วยเกมรุกนะครับในชั่วโมงนี้นะครับของโบโดกลิมในถิ่นเนี่ยผมว่าไม่เป็น 2 รองใครเลยนะครับในนอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับนะส่วนทางด้านของ โบโดกลิม นะครับนะทีมที่เคยยิ่งใหญ่นะครับตั้งแต่มาฤดูกาลนี้นะครับแข่งน้อยกว่าถึง 3 เกมนะครับแล้วก็เกมรุกนะครับไม่ได้หวือหวาเหมือนเมื่อก่อนนะครับด้วยตัวผู้เล่นนะครับนะก็วันนี้เนี่ยความพร้อมเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะพร้อมด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วนะครับแต่ด้วยเกมรุกในฤดูกาลนี้ของโบโดกลิมนะครับเราก็ถือว่า drop ลงไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี้เนี่ยเพื่อที่จะรั้งอันดับที่ 1 ของนะครับไวกิ้ง FK นะครับนะผมยังเชื่อว่าวันนี้ไวกิ้งจะรั้งอันดับที่ 1 ได้วันนี้อย่างน้อยๆไวกิ้ง FK ไม่น่าจะสะดุดเป็นอย่างน้อยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับใครคิดเห็นยังไงบ้างนะครับใครคิดเห็นของผมเนี่ยนะครับฝากคอมเมนต์พูดคุยหน่อยแล้วกันนะส่วนนี้ก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ